เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ ก้าวตาม 9K คลิปนี้นะครับ เพื่อตามเทรนด์ของไอเทมใหม่ Kunkka ที่เป็นฉลามบุกนะ ก็เลยทำแนวทางการเล่น Kunkka มาให้ดูกันโดยผู้เล่นฮีโร่ตัวนี้อันดับหนึ่งของโลกนะครับ คือ Attacker ใครที่ตาม stream ของเขาอยู่คงทราบกันดีว่าคนนี้เป็น Kunkka Spammer ที่ดังมากในช่วงหนึ่งนะ ช่วงเนี้ยเขาเงียบๆไปหน่อยนะ คือเขาดูเหมือนจะไม่ค่อย stream แล้ว แต่ว่ายังเล่นอยู่ คือเป็น Kunkka ที่เทพมากๆนะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าแนวทางการเล่น Kunkka เป็นยังไงนะ จากตัวอย่างของท่านนี้นะครับ แล้วก็ Kunkka ใน replay นี้นะครับ จะเป็นสไตล์ถนัดของเขาคือเป็น Kunkka mid นะ เป็นตัวหลักนะ คือ Kunkka เนี่ยเล่นได้ 2 แบบทั้งเป็นตัวหลักเป็นตัว support นะ ซึ่งถ้าเป็น support เนี่ย คนที่เล่นเก่งเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นนะ ไม่ใช่ Attacker เพราะว่า Attacker เขาเล่นเนี่ยเขาจะเป็น mid ตลอดเป็นกลางตลอด ก็เริ่มจากต้นเกมนะครับ ออกไอเทมแบบนี้นะ ดูตัวอย่างนะ Stout Shield เนี่ยออกมาเพื่อบล็อก damage เวลาโดนตอดจากฮีโร่รวมถึง creep ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ Strength Gauntlet 2อันเนี่ยออกมาเพื่อเพิ่มเลือดกับเพิ่ม damage ในช่วงต้นเกมครับทำให้last creep แล้วก็ยืนแลกกับฮีโร่ได้ง่ายขึ้น รวมถึงไอ้ Gauntlet เนี่ยจะสามารถผสมเป็น Urn of Shadow นะในช่วงกลางเกมได้หรือขายก็ได้นะจริงๆ Kunkka เนี่ย ช่วงต้นเกมจะเก่งอยู่แล้วนะ เพราะว่า skill 2เนี่ยเป็น skill ที่กดในเลนได้ดีมากนะ Tidebringer เนี่ย ความสามารถคือมันจะตีแล้วก็splash ไปโดนตัวรอบๆอย่างเนี้ยเดี๋ยวดูเวลาเขาตี creep นะ เนี่ยครับ มันจะ splash ไปโดน Lycan ด้วยเมื่อกี้ครับ ซึ่ง skill เนี่ยสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ช่วงเลเวลหลังๆเนี่ย cooldown มันจะน้อยทำให้ Kunkka เนี่ยยืนเลน mid เนี่ยไม่ค่อยแพ้ฮีโร่ตัวไหนนะ ยกเว้นตัวที่ยืนเลนโหดจริงๆ อย่างเช่นพวก Tinker อะไรเงี้ย สังเกตการใช้ Torrent เพื่อช่วย last creep ตีไกลตรงนี้นะ คือ creep ตีไกลเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากในเลนกลาง เพราะว่ามันให้เลเวลเยอะ แล้วส่วนใหญ่แล้วฝั่งไหนที่สามารถ deny creep ตีไกลตัวเอง แล้วก็ last ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องเลเวลเยอะเลย ก็เลยมีการใช้ skill ช่วยนะในการที่จะทำให้แน่ใจว่าไม่โดน deny นะครับ creep ตีไกลนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเดิมนะครับ คือการเอานกเติมขวดนะ เอาไก่เติมขวด ในคลิปที่เป็นซูเมลเล่น Storm ก็จะเห็นเทคนิคนี้เหมือนกันนะ เป็นเทคนิคที่ คนที่เล่น mid mmr สูงๆเนี่ยเขาจะใช้กันอยู่แล้วนะ สังเกตว่าทั้งในเกมทัวร์นาเมนต์แล้วก็ public game เนี่ยก็จะใช้นะ เพราะว่า คนที่เล่น support กับตำแหน่งอื่นอ่ะ คนเล่นตำแหน่งอื่นก็จะต้องรู้ว่า ตำแหน่งที่จะใช้ไก่ในช่วงต้นเกมก็คือคนเล่นกลางนะ ก็ต้องเหมือนกับ เวลาจะใช้ก็ต้องดูด้วยแหละว่าเขากำลังใช้อยู่หรือเปล่านะ คนเล่นกลางเป็นหลักเลย ดูการใช้ Torrent นะครับ ดักตอนที่ Lycan เดินเข้ามาตี creep นะ แล้ว Torrent เนี่ยตอนมันลงมาจากโดนน้ำซัดขึ้นไปเนี่ยมันจะ slow ด้วยนะ ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ ปรากฏว่า support เขามาพอดีนะครับ เสียชีวิต แล้วก็ดูจังหวะ kill นะครับ เวลามี support มาช่วยเนี่ยก็ easy kill นะ การใช้ Torrent เนี่ยก็คือถ้าใช้หลังจากเพื่อน skill ตั้งให้แบบเนี้ยจะดีที่สุดนะ พยายามอย่า ถ้าเป็นไปได้อย่ากดแบบเดาทางอะ่ะ เนี่ยครับก็ easy kill นะ เพิ่มเติมเทคนิคของ Tidebringer นิดนึงคือเวลาคุณมี skill เนี้ยแล้วคุณฟันอะฟันใส่ creep ให้มันชิ่งไปโดนฮีโร่อะจะแรงกว่าฟันฮีโร่โดยตรง เพราะอะไร เพราะว่าการชิ่งของ Dota 2 เนี่ย เวลาคุณตีแบบแล้วมันกระจายอ่ะไอ damage ที่กระจายไปอ่ะมันจะไม่คิดเกราะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตี creep แล้วชิ่งมาโดนฮีโร่ฮีโร่จะโดนแรงกว่า เพราะว่ามันจะ creep มันเกราะน้อยกว่าฮีโร่ไง ตามนั้นเดี๋ยวสังเกตได้เลยว่า Attacker เนี่ยเขาจะตี creep เป็นหลักเลยแหละ เวลาจะต้องการจะทำ damage อะช่วงที่Kunkka เก่งที่สุด จะบอกว่าเก่งที่สุดในเกมก็ว่าได้เอาจริงนะ ก็คือเลเวล6นี่แหละ เพราะว่า Ghost Ship เนี่ยเป็น skill ที่ damage แรงมากนะ คือ damage level 1เนี่ย400นะครับ 400เนี่ยคือเกือบเท่ากับ Laguna Blade ของลีน่าเลยนะ แล้วก็เกือบเท่ากับ ulti ของไลออนเลยทีเดียว และยิ่ง patch เนี่ยคือกดโดนง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเรือเนี่ยมันจะลงตามจุดที่เรากดแล้วนะ ไม่เหมือนกับ patch ก่อนที่มันจะลงระยะ 1,000 หน้าเราเสมอ เห็นไหมครับจังหวะนี้นะ โดน gank นะ แล้วกด Ghost Ship เข้ามาใส่ที่ตัวเองเลยนะ Ghost Ship เนี่ยนอกจากมันจะทำ damage และ stun แล้วเนี่ย อีกคุณสมบัติหนึ่งของมันคือมันจะช่วยทำให้ลด damage ที่เราได้รับมาเนี่ย ในช่วง 10 วิอะลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วอีกครึ่งหนึ่งอะจะตามมาหลังหมด 10 วินึกออกไหม ผมอธิบายให้มากขึ้นนะ อย่างเช่นสมมุติคุณกดเรือใช่ปะแล้วเรือมันวิ่งผ่านคุณไปแล้วใช่ปะแล้วคุณโดน skill ที่มันทำ damage จากคุณ500อะพอคุณโดน500ปุ๊บเลือดอะเลือดคุณจะลดไปแค่250คือครึ่งเดียว แล้วอีก250อ่ะมันจะลดหลังจากนั้นอ่ะ10วิ โดยที่จะค่อยๆลดหลังหมด10วิไปแล้ว ซึ่งมันทำให้ skill ได้ดีมากในช่วง fight นะ แล้วก็ในเลเวล1เนี่ยมันไม่ลด 50% นะ มันลด 40% ซึ่งก็พอๆกันอะนะ ลดเกือบครึ่งอะสังเกตจากเลเวลได้นะ จะเป็น 40 45 50% สังเกตการอัพ skill นะครับ อัพ Tidebringer นำเต็มก่อนเลยนะ เพื่อคุมเลนกลางนะ คือ Kunkka level 7เมื่อไหร่เนี่ย skill เนี้ยเลเวลเต็มอ่ะ คือฮีโร่ศัตรูแทบจะยืนเลนไม่ได้เลย เพราะว่าโดนน้ำสาดทุกๆ 4 วินะ แล้วมันได้ damage โบนัส 85 ทุกครั้งที่เราสาดไปอ่ะ คือมันแรงมาก ดูจังหวะ kill ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้ามากด haste นะ X Mark ใส่ Phoenix นะ ตามด้วย Torrent ก่อนนะ แล้วก็ฟัน creep ดูนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับว่าง่ายมากนะ X Mark ตามด้วย Torrent นะ combo นี้ก็กดไม่ยากนะครับ ไปฝึกกันได้ในแบบ Practice Lobby ก็ได้นะ ฝึกเล่นอะโหมดฝึกอะ combo เดิมนะครับ จับ Shaman ตามด้วยเรือนะ น้ำเรือนะ อันนี้โดนไล่ฆ่าต้องวิ่งหนีมานะ โอ้โหกด Phase Boots เดินโยกหลบนะครับ Attacker กดน้ำใส่ตัวเองแล้วหันกลับไปฟันทีนึง เห็น step ในการวิ่งหนีไหมครับ สมแล้วที่เป็น 8K นะคนนี้ สุดท้ายโดนเทกิโลพ่นไฟตาย Attacker นี่ mmr 8K กว่าๆนะครับ ดูการ combo อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด X Mark นะ Torrent เข้าไป Return มาแล้วก็ซัดขึ้นไปนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะ เพื่อนตามมาซ้อนสักตัวก็ได้ kill ละ มาดูการฟาร์มป่านะครับ เวลาดู Attacker เล่นเนี่ย ก็จะเห็นหลายครั้งเลยแหละที่ จังหวะที่ Kunkka เข้ามาฟาร์มป่านะ เพราะว่าเวลาเล่นเป็นตัว mid เนี่ย ก็จะต้องการไอเทมพอสมควรนะ ตอนนี้ไอเทมก็เป็น Bracer 2อันนะครับ อัปเกรดมาจากไอมือบวก strength ตอนต้นเกม แล้วก็ไอเทมใหญ่ๆชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Armlet Armlet เนี่ยเขาออกทุกเกมเลยนะ เพราะว่าเป็นไอเทมที่เข้ากับ Kunkka อย่างมากเลย เดี๋ยวในเกมนี้ก็น่าจะได้เห็นในการใช้ Armlet นะครับ เห็นผลอย่างแรกก็คือมัน combo กับ skill 2โดยการเปิด Armlet แล้วซัดน้ำอ่ะ มันก็จะกระจายโดยที่ damage บวกจาก Armlet ไปด้วย แล้วก็กดปิด แค่นั้นเองเลือดไม่ลด แถมได้ damage เพิ่ม อย่างที่ 2 คือเวลาเปิด Armlet เนี่ย มันจะได้เลือดเพิ่มใช่ปะ combo กับ ulti Ghost Ship คือที่ผมบอกเรื่องการลด damage ครึ่งหนึ่งแล้วค่อยแบบค่อยมาหลัง 10 วิอะ แปลว่าถ้าคุณเปิด Armlet พร้อมมากด Ghost Ship ตอน fight อะเลือดคุณจะมากขึ้นได้รับ damage น้อยลง แล้วช่วงที่ damage มาตอนหลังอะคุณสามารถใช้เทคนิคเปิดปิดเพื่อแบบทำให้ เลือดมันแบบ ไม่ตายได้อะคือเอาง่ายๆทำให้ตอน fight อะคุณได้รับ damage น้อยลงเยอะมาก แล้วก็ มันจะค่อยๆมาหลังจากนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะจบ fight ไปแล้ว ถ้าอธิบายไปแล้วยังไม่ get เท่าไหร่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคอยดูเกมนี้หลังจากที่เขาได้ Armlet เนี่ย ก็จะได้เห็นแน่นอนว่าเป็นยังไง ก็มาดู fight นี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ X Mark ไลแคนไว้นะ Ghost Ship เข้าไปกลางวงนะ วิ่งเข้าไปฟันนะ เปิด Armlet ไล่ฟันเลยนะ คือคุณจะอึดมากเวลาเปิด Armlet พร้อมกับมี buff ของเรือ เพราะฉะนั้นลุยเดินลุยเข้าไปเลยได้เต็มที่นะ แล้วเดี๋ยวคอยดูตอนเลือดค่อยๆลดนะ เนี่ยครับ X Mark นะ ตามด้วย Torrent นะ cooldown มันจะน้อยนะ2 skill เนี่ย แล้วก็เปิดมือนะ เปิด Armlet แล้วฟัน creep เห็นไหม เนี่ยครับ หมดการ fight แล้วเลือดยังเหลืออยู่ตั้ง400นะ patch นี้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ เพราะว่า คือไม่ว่าจะยืนอยู่มุมไหนมันก็กดเรือเข้าไปกลาง fight ได้ คือถ้า patch ที่แล้วใช่ปะบางทีมันต้องแบบเดินถอยหลังเพื่อแบบให้มันได้ระยะอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่ต้องละ กด ulti แล้วจิ้มเลย ให้ดูจังหวะนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ต้อง X Mark ก่อน Torrent ก็ได้นะ เพราะว่า X Mark เนี่ยมันใกล้กว่าระยะได้ skill หนึ่งจริงมันไกลกว่านะ อย่างดูตอนนี้ครับฟินิกซ์กด Sun Ray เพื่อฟาร์ม creep นะเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้มันกลางคืนไงระยะได้ของ Torrent เนี่ยมันไกลกว่าระยะการมองเห็นของฟินิกซ์ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ คือมันอาจจะเหมือนกับฟินิกซ์ยืนโดนอะแต่จริงๆแล้วในมุมมองของฟินิกซ์อะเขาไม่เห็นเลยนะว่าแบบมี Kunkka ยืนไล่น้ำอยู่ตรงนั้นอะ เนี่ยดูมุมมองของฟินิกซ์นะ ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ฟินิกซ์เนี่ยเขาแค่เหมือนยืนฟาร์ม creep อะ แล้วอยู่ดีๆ อยู่ดีๆก็ตัวลอยเห็นปะคือ Kunkka เดินเข้ามาแล้วอะแล้วตัวลอยขึ้นไปเลย ระยะไล่ Torrent อะไกลมาก ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ประมาณ 1,100 ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นช่วงกลางคืนจะใช้ง่ายมาก เพราะว่ากลางคืนเนี่ยฮีโร่ส่วนใหญ่จะเห็นประมาณ 800 กว่า คือเหมือนกับคุณเห็นเขาฟาร์ม creep อยู่อ่ะ คุณเดินเข้าไปกดตรงๆได้เลย ถ้าเขาไม่ได้แบบ เดินไปไหนอ่ะ ฟาร์ม creep อยู่อ่ะ คือส่วนใหญ่ก็โดนอ่ะ แล้วจะต่อด้วย Ghost Ship ก็ได้นะ คือผมเห็นเขาเล่นแบบนี้หลายทีละ คือเดินมาตรงๆนี่แหละช่วงกลางคืนนะ ไม่ได้กด X Mark นะ เดินมาตรงๆแล้วกด Torrent ไปเลยตรงที่เขายืนฟาร์มอยู่ แล้วกดเรือต่อเลยอ่ะ ก็คือโดนเต็มๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู fight นี้นะครับ ของ Kunkka นะ ก็ตอนนี้ทีม Radiant เนี่ยวิ่งไล่ตามทีม Dire กลับไปนะ ช่วงจังหวะหนีกลับบ้านนะครับ เปิดด้วย X Mark นะ แล้วเรือตามลงไปใส่แม็กนัทนะ กด skill ทั้งหมดใส่นะ แล้วดูการหามุมตีนะ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เขาเดินมาซัด Lycan จากตรงเนี้ย ได้ kill แม็กนัทนะ ก็กด Torrent เตรียมนะ เตรียมจังหวะ Aegis เกิดพอดีนะ โอ้เรียบร้อยเลย ดูนะครับจังหวะนี้นะ เรือใส่ตัวเองทันทีนะ เพื่อลด damage พร้อมทำ damage ลด damage ให้ตัวเองนะ แล้วก็ทำ damage ใส่ฮีโร่ศัตรูด้วยนะ mana น้อยนะครับ ต้องวิ่งออกมาก่อนนะ mana ไม่พอกด combo อ่ะ ต้องคอยดูด้วยนะว่า mana พอไหมนะ อย่างเงี้ยครับเขากด X Mark แล้วกด Magic Wand นะ Magic Wand เพื่อได้ mana มา Torrent เมื่อกี้ได้ Lycan ไป Magic Wand นี่ก็ออกทุกเกมเหมือนกันนะ เพราะว่า Kunkka เนี่ยดูเหมือนจะใช้ mana ไม่ค่อยเยอะนะ แต่จริงๆมัน cooldown มันน้อยเกือบทุก skill อ่ะ มันกดทีๆอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหมดนะ เวลาเล่น Kunkka support เขาถึงออก boost mana กันไง เพราะว่ามันใช้ mana เยอะเหมือนกันนะ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill อยู่ที่ถือว่า cooldown น้อยมากเลย Torrent เนี่ย cooldown แค่10วิ การออกไอเทมนะครับ หลังจากได้ Armlet เนี่ย Attacker เนี่ยเขาก็จะปั๊ม Daedalus นะ ส่วนใหญ่ก็จะออก Daedalus เนี่ยประมาณ 2 อันเนี่ยแหละเท่าที่เห็นเนี่ย แล้ว ส่วนใหญ่ไอเทมต่อจาก Daedalus 2 อันก็จะเป็น Divine Rapier นะ เพราะว่าหลังจาก Armlet เนี่ย Kunkka ก็ไม่ได้ต้องการไอเทมอะไรมากมายนะครับ นอกจากเพิ่ม damage ตอน skill 2นะ เพื่อให้แบบเหมือนกับ มีความสำคัญในจังหวะ fight มากกว่าการกด skill อย่างเดียวอะ ไอเทมที่เคยเห็นเขาออกนอกจาก Daedalus ก็คือ BKB นะ ในกรณีที่แบบ โดนหยุดเยอะจริงๆอะ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามมีตัวเวท 5 ตัวแบบนี้ออก BKB ได้ ให้ดูการอัพ talent ด้วยนะครับ ตอนนี้เลเวล20 นะ ก็ talent level 10 เนี่ย บวก 30 damage ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ไอ้40 Torrent damage เนี่ยคือมันน้อยมากเลย แล้วก็เลเวล15 นะ เลือกบวกเลือด regen นะ ช่วยในเรื่องของการ fight แบบ มันจะทำให้ตอนคุณกด Armlet อ่ะ มันเจ้ากันไปด้วยถูกป่ะ แล้วก็มัน combo กับตอน Ghost Ship ได้ด้วย เพราะว่า เวลา Ghost Ship มันหาร damage ครึ่งหนึ่งอ่ะ การมี regen ช่วงนั้นมันช่วยได้ โอเค มาดู fight นี้นะ Juggernaut ตอนนี้ไม่มีBlade Flurry แล้วนะ โดนซัด combo X Mark แล้วก็ Ghost Ship โอ้โห อย่างแรงเลยนะครับ ไล่ฟัน เมื่อกี้เขากะจังหวะ Juggernaut ไม่มีBlade Flurry นะ ก็จะเป็นจังหวะที่ง่ายต่อการโดน combo นะ เห็นไหมครับ X Mark เนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วนะกับ Torrent เนี่ยกดได้หลายรอบเลยในหนึ่ง fight จริง ๆ เหมือนจะเล่นยากแต่ก็เล่นไม่ได้ยากมากนะฮีโร่ตัวนี้เพราะว่า คือมันมี combo ไง ประเด็นคือ Torrent มันใช้ยากก็จริงแต่ว่ามันมี X Mark ช่วยไง ดูนะครับ จังหวะนี้โดน Purge อ่ะเขากด Ghost Ship ทันทีเลยเห็นป่ะ จุดประสงค์อย่างเดียวกันเลยคือจะทำให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็จะเอ้ยสองอย่าง ตัวเองวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ลด damage ลงครึ่งหนึ่งดูดิตอนนี้อึดมากเลยนะ ดูสังเกตความอึดนะ เนี่ยครับผมถึงบอกว่าทำไมมัน combo กับ Armlet เมื่อกี้ถ้าไม่มี Armlet ตายไปแล้วนะ แล้วพอเลือดมันค่อยๆลดเนี่ย มันก็จะเจ้ากับที่ Armlet กดเปิดปิดได้ไง ซึ่ง damage ที่มาทีหลังเนี่ย มันจะไม่ทำให้ตายอยู่แล้ว มันจะทำให้เลือดเหลือแค่หนึ่ง ซึ่งเวลาเลือดคุณเหลือแค่หนึ่งเนี่ย การที่มันมี Armlet อ่ะ มันทำให้แบบ มันกดก็กดเปิดได้นี่ กดเปิดปุ๊บเลือดก็เด้งขึ้นมา 400 อะไรประมาณนี้นะ คือสู้ได้ต่อเนื่อง ถึกขึ้น damage มากขึ้น เป็นไอเทมที่ดีจริงๆนะ กับฮีโร่ตัวนี้ บอกเลยถ้าจังหวะเมื่อกี้เขาไม่กด Ghost Ship ตั้งแต่แรกที่เห็น Lycan มา Purge อ่ะ ก็คือตาย 100% ก็มาดูจังหวะนี้นะครับ กด Ghost Ship เข้าไปเลยนะ เหมือนเดิมนะ คือมันไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ cooldown มันแค่ 30 วิเอง มันได้ลด damage ครึ่งหนึ่งเนี่ยดีมากเลย แล้วดูนะครับ X Mark เนี่ย ไม่ต้องสนใจนะเขาจะหายตัวหรือไม่หายตัวนะ ยังไงก็กลับมาแน่นอน แล้ว cooldown เร็วมากนะ ดูดิเพิ่งกดไปรอบหนึ่งอะใช้ได้อีกรอบละ สองรอบนะครับจากกิโลขึ้นฟ้าสองรอบ
Off your feet.
<laughs> มาดูนะครับ Juggernaut อ่ะใช้ Blade Flurry ไปแล้วนะ ทีนี้เสร็จเลยนะ เสร็จ combo เลยนะ เด้งนะโอ้โห รถอย่างเร็วนะ โอ้โห blink ก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เจอ X Mark แล้วก็นี่เป็นจังหวะหนีนะ ให้ดูจังหวะที่เขาหนีบ้างนะ ตอนนี้ Lycan เนี่ยวิ่งไล่มาเลยนะ เห็นไหมครับ ทันทีที่เห็นนะกด Ghost Ship เลยนะ ตูมเข้ามาเนี่ย ทีนี้จะลด damage ครึ่งหนึ่ง10 วิละ แล้วก็ใช้การเปิดปิด armlet ช่วยนะ ดูเลือดนะ เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาหลังจากโดน Lycan ตบทีสุดท้ายเนี่ย แล้วตอนนี้เขารู้ว่ามัน mana หมดนะ mana หมดก็เลยบอกเพื่อนให้ถอยทันทีเลย สุดท้าย support พลีชีพแทน จังหวะนี้นะครับ กด Ghost Ship เข้าไปใน Roshan เลยนะ คือจริงๆ ตอนหลังๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดให้โดนศัตรูแล้ว กดให้โดนเพื่อนก็ได้ กดให้โดนเพื่อนให้เยอะที่สุด เพราะว่ามันลด damage ให้ทั้งทีม โอ้โหแต่พลาดนะครับ โดนผลักออกมาแล้วโดน stun นะ โอ้โหเก็บชีสมาได้แต่ใช้ไม่ทัน ก็ยังดีนะเพื่อนเนี่ยสู้ชนะนะ ได้ไป3ตัว ได้ Juggernaut ด้วย แล้วก็ไอเทมหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกผมลืมพูดถึงไปเลยนะ ก็คือ Blink นะ Blink เนี่ยส่วนใหญ่จะออกตอนท้ายเกมแล้วนะ เอามา combo กับ X Mark นะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เห็นเพราะโดน RP ตายไปก่อน combo ยังไง combo คือเวลาคุณกด X Mark อะแล้วร่วมกับ Blink ก็คือ X Mark ใส่ตัวเอง แล้ว Blink ไปตีเขาแล้วก็กด X ให้ตัวเองกลับมาเนี่ย Attacker จะใช้ Blink เวลาออก DY มาคู่กับ Kunkka เพราะว่า ความเสี่ยงที่จะตายมันแทบไม่มีเลย คือเขาจะอยู่ไกลแบบไกลมากๆเลยใช่ปะแล้วก็กด X Mark ใส่ตัวเอง แล้วก็ Blink ไปแล้วก็ตีสักที กด skill สักทีหนึ่งอะ แล้วก็ X ตัวเองกลับไปที่เดิม ให้ดูเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะสำหรับการกด X Mark ใส่ตัวเองนะ ช่วงท้ายเกมเนี่ยเอาไปใช้ได้นะ เนี่ยครับ X Mark ใส่ตัวเองอยู่ตรงชายอะแล้วก็ Boots Travel มาเลนล่างนะ มาดัน creep ตีทีนึงกดโทเลนแล้วก็กลับไปที่เดิม ช่วยในการคุม map แล้วก็ดัน creep เลนอื่นนะ คล่องมาก combo กับ Boots Travel นะ X Mark เนี่ยสามารถกดใส่เพื่อนหรือกดใส่ตัวเองแล้ว warp กลับบ้านไป heal ก็ได้ แล้วก็ อะไรอะ X กลับมานะ ก็ง่ายๆ เวลาเพื่อนเลือดน้อย แต่ว่าอยากจะบุกต่อเงี้ย ก็กด X Mark ให้เพื่อน โอ้โห Necro นะ เข้าเร็วเลย เข้าเร็วเชียว Ghost Ship นะ Ghost Ship เข้ากลางวงแต่โอ้โหแต่แม็กนัดรวบ3ตัว วิ่งออกมาเลย ยังบุกไม่ขึ้นนะครับ Radiant Kunkka นี่ไม่เข้าเลยนะเห็นไหมคือพอเขาชัดเจนว่ามันแพ้เขาก็วิ่งออกมาเลยนะ อันนี้ให้ดู combo ที่ผมบอกนะเรื่องการกด X mark แล้วก็ blink ไปนะเห็นไหมกด X mark อยู่ตรงป้อมกลางอะ blink มาป้อมบน แต่ทีเนี้ยโดน Juggernaut ดักขากลับนะ ยังดีมีชีนะชีกักไว้นานแล้วนะแล้ว Ghost Ship มาเลยนะลด damage สังเกตว่าไม่ได้เน้น stun แล้วนะหลังๆเนี่ยเน้นแบบลด damage อย่างเดียวนะลด damage ให้ทีมนะ Ghost Ship แล้วก็เนี่ยครับ วิธีแก้ทาง X Mark อย่างหนึ่งนะก็คือกดพัดพายุ skill X Mark เนี่ยถ้าเกิดโดนพายุ ในช่วงที่มันจะ return กลับไปอ่ะ มันจะไม่กลับมันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ฆ่า Kunkka ได้นะถ้าเขาชอบกด X ใส่ตัวเองอะไรเงี้ย ตอนนี้นะฮิวเลือดเต็มแล้วก็ Brood Tower มาช่วยเพื่อนนะ X Mark นะครับ Torrent cooldown อยู่ blink กลับมาแล้วฟัน2ทีนะครับ talent level 25นะครับอัพ Torrent AOE นะ talent level 25เนี่ยก็คือทำให้ skill 1เนี่ยไอ้รัศมีมันใหญ่ขึ้นนะดูความกว้างนะ <laughs> ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยอะ แล้วเนี่ยครับ X Mark นะแล้วก็เดินมาฟัน creep เห็นไหมครับแล้วก็กลับไปที่เดิมเนี่ยมันจะเป็นการดัน creep ช่วงท้ายเกมที่ปลอดภัยเพราะว่า เวลาช่วงท้ายเกมเนี่ยคุณไม่อยากจะยืนอัด creep นานๆมันมีโอกาสโดน gank เยอะเยอะมาก ก็ตอนนี้นะครับ DY Rapier ได้ออกมาแล้วนะคือ Attacker เนี่ยชอบเล่น DY มาก ตอนแต่ก่อนตอนเขา stream บ่อยๆเนี่ยผมชอบดูเพราะเขาชอบออก DY นี่แหละมันสนุกดีลุ้นดีช่วงท้ายเกมนะ combo กับ blink นะคือทุกครั้งที่ออก DY เนี่ยต้องมี blink ด้วยเสมอนะเพราะว่า เขาจะแบบแทบจะไม่เข้าไปยืนใกล้ๆแล้วอะไม่ไล่ฟันเหมือนตอนต้นเกมแล้วอะ อยู่ไกลๆแล้วก็กด skill Torrent กดเรือ X Mark ตัวเอง blink เข้าไปฟัน เอาเรามาดู fight นี้นะครับแมกนัสรวบ RP มานะ Kunkka กด skill combo เข้าไปนะดูนะดูนะเดินเข้าไป X Mark ตัวเองใช่ปะ X Mark ตัวเองอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ blink เข้าไปฟันด้วย DY นะ แมกนัสเนี่ยหายไปเลยนะเมื่อกี้ damage อย่างรุนแรงอะ ดูอีกรอบนะครับรอ cooldown blink นะ เดินเข้ามาฟัน creep โอ้โห อันนี้ไม่ X Mark ตัวเองแล้วลุยเข้าไปเลย ไอเกมมันได้เปรียบนะทีมมันได้เปรียบแต่แบบนี้อันตรายนะเนี่ยโอ้โหมันจะตกก็จังหวะนี้แหละ โอเคดูครับ X Mark ตัวเอง blink เข้าไปฟันโอ้โหทีเดียวนะจะก็นอนดับไปเลย มีชีสนะมีชีสอยู่ที่พื้น <laughs> เพื่อนให้ชีสเมื่อกี้ชีสจากโรชาน เลือดเต็มเลยอ่ะ ขอสักที นี่โอ้โหดูเขาฟันเลยแค่นดิโอ้โหฟัน3ทีนะเลือดเหลือนิดเดียว เนี่ยครับพลังของ Kunkka ออกดาบทองนะ อ้าวตายตายตาย โอ้โหตายดาบทองตก โอเคแต่ว่าก็จบเกมแล้วนะ จบแล้วล่ะ โอเคสรุปนะเกมนี้นะก็น่าจะได้ประโยชน์กันเยอะนะ ช่วงต้นเกมเนี่ยก็อัพ skill 2นะเน้นคุมเลนกลางแล้วก็สำหรับการกด combo skill เนี่ยก็น่าจะเห็นกันก็คือ X Mark ตามด้วย Torrent เนี่ยใช้ไม่ยากเลยนะคือกด X Mark ก่อนแล้วก็วาง skill 1แล้วก็รอสักวิหนึ่งอ่ะแล้วก็เรียกเขากลับมา แล้วก็ Ghost Ship เนี่ยก็แผนนี้กดง่ายมากคือกดไปเหอะ มันจะใช้เวลา2วินิดๆในการแล่นมาแล้วก็ชนนะ ต้องเผื่อหน่อย ส่วนใหญ่ก็คือจะกด X Mark Torrent แล้วก็ Ghost Ship ต่อเลยก็คือมันจะทำให้เวลาโดนน้ำซัดขึ้นไปลงมาเนี่ยก็จะโดน stun ต่อทันทีนะ ก็ประมาณนี้หรือ combo อีกแบบหนึ่งคือกด Ghost Ship ให้โดนก่อนแล้วค่อย Torrent ซัดขึ้นไปเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาการ slow ของน้ำมาหลังจากที่มันร่วงลงมา โอเคก็ไปทำ quest กันนะให้สนุกนะสำหรับใครที่ซื้อ Battle Pass นะอันนี้เลเวลเยอะเลยนะ200กว่า ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของ Lakoi ด้วยนะ Lakoi Dota 2 ตอนนี้เรามีเพจ Facebook Lakoi เรามี YouTube นะแล้วก็เรามีกลุ่มด้วยที่เพิ่งสร้างมาไว้ สำหรับท่านในการ หาทีมเล่นหาปาร์ตี้แล้วก็แชร์เทคนิคอะไรกันนะก็กดมาจอยได้นะอยู่ที่เพจ Facebook ยังไงวันนี้ Lakoi Dota 2 ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ